และที่สำคัญผมเตือนไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับว่าการเลือกตั้งสวเนี่ยถ้ายังเป็นกฎกติกานี้นะครับ ฝ่ายที่เขาได้เนี่ย สมัยหน้าอาจจะเนียนกริบกว่านี้อีก เนียนกว่าเดิม วิธีการ ดีกว่าเดิมแนบอะไรฮะแยบยลกว่าเดิมแนบเนียนกว่าเดิมอีกเพราะอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นเราจะคิดว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ถ้ามีสวแบบนี้อีกเนี่ย คนที่อาจจะเป็นที่คนที่โนเนมหรือคนที่คิดว่าเอ๊ะฉันก็แน่เนี่ยนะครับอาจจะได้เข้ามาเนี่ย โอกาสต่อไปอาจจะยิ่งยากกว่านี้อีกเนียนกว่านี้อีกจับผิดยากกว่านี้อีกนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าปรากฏการณ์ที่เราผ่านมาเนี่ยนะครับ ท่านคงติดตามข่าวบรรดาคนดังในแวดวงสื่อมวลชนก็ตามแต่หรือคนระดับผู้บริหารนักธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยร่วงกันพลอยเลย
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดไม่ถึงว่าโอ้คนระดับโปรไฟล์ขนาดนี้เป็นถึงรองนายกเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีมาก่อนเป็นนักธุรกิจใหญ่ระดับประเทศอ้าวทำไมตกม้าตายได้ง่ายๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่ามันน่าจะดีขึ้นแต่ถ้ายังไม่มีการแก้ไขกฎหมายยังเป็นอย่างนี้ซึ่งความจริงหลักการผมเห็นด้วยนะครับ
ค่ะ
ในการเลือกกลุ่มแล้วก็วิธีการที่เขาเรียกว่าซับซ้อนที่สุดในโลกเนี่ย
อืม
ดูโดยหลักการแล้วมันเหมือนจะดูดี
ค่ะ
แต่เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า จะมีคนที่สามารถหาช่องโหว่ ในการที่จะ อย่างที่ว่าน่ะจากนักคณิตศาสตร์เข้ามาคำนวณนะครับ